สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผม Nine Reviews ครับผมหนูทดลองสินค้าออนไลน์ครับคราวนี้ก็สั่งไอ้นี่มานะครับผมพอดีเพิ่งแกะดูเมื่อกี้ แกะแต่ยังไม่ได้ไอ้นั่นพอพอแกะถุงออกมาพอรู้ว่าเป็นอะไรเลยคิดว่าเออ ถ่ายใหม่ดีกว่า ได้ออกมาเป็นไอ้นี่นะครับ Stereo Speaker Iron Man นะ โอเค ตัวนี้ผมสั่งมาเท่าไหร่อ่ะ ทำไม่ผิดสั่งมาสามร้อยกว่าบาทมั้ง สามสี่ร้อยสามร้อยกว่าสามร้อยหกสิบประมาณนั้นนะ อ่ะดูหน้าตา นะครับผมแกะออกมานะครับผม แกะออกมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับตรงข้างในเนี่ย นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือ ยู เอส บี สำหรับชาร์จนะครับเป็น ไมโครหรือ Type C เป็น Type C Type C นะครับ นะครับหัวที่เอามาดูนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะมีแมนนวลนะครับเป็น จงเหวินนะครับเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะครับผม 都是中文还有英文ก็มีอังกฤษตรงนี้นะครับผม โอเค ดูนะครับดูดูกล่อง Stereo อันนี้ made in China นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานได้ มากน้อยจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เดี๋ยวผมจะลองกับ คอนเนคกับอุปกรณ์บางตัวแล้วกันครับผม มีไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ power อยู่ตรงไหน ไม่ชัดเลย ผมมีปัญหาสายตาด้วย on off ใช่ไหม on โอเค mode โอเค play พัดโอเค เก็ตละ ที เอฟ โอเคครับโอเคเนี่ยนะครับเดี๋ยวดู ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มเปิดเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็ เร่งเสียงขึ้นลงนะครับแล้วก็ อะไรอะ เร่งเสียงขึ้นลง play กับ pause ที่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็มีตัวใส่ memory นะครับแล้วก็ ชาร์จนะครับเป็น Type C เดี๋ยวรู้ว่าเขาเขาเปิดเขาชาร์จมาหรือยังเดี๋ยวผมลองเปิดดู
Bluetooth mode.
เสียงดังมาก คืออยากบอกว่าตอนนี้ผมตอนที่ผม บันทึกคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ตีไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะชาวบ้านก็นอนหมดแล้ว นี่ก็เกรงใจเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวจะพยายาม connect แล้วก็ เอาเสียงลงเดี๋ยว เปิด connect นะครับผมกับไอ้ตัวนี้แล้วกัน Bluetooth Bluetooth มันมองเห็นไหม Bluetooth device setting ผมเปิด Bluetooth เครื่องผมไม่ได้ โอเคผม connect กับโทรศัพท์แล้วกัน connect กับเครื่องนี้แล้วกัน Bluetooth มันคืออะไร มันจะเห็นไหม Apple Watch เจ บี ที Speaker น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เจ วาย บี ที Speaker มองเห็นกันหรือเปล่า ต้องประมาณนี้ประมาณนี้ถึงจะเห็น ถ้ามากกว่านั้นโดนแสงควรก็ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก เจ วาย บี ที Speaker แล้วกันเอางี้อ่ะ connect
The Bluetooth device is connected successfully.
โอเค เดี๋ยวมันภาษาฝรั่งเศสไม่แน่ใจ เอาลอง test ด้วยการ เปิด ไฟล์ เสียงสักเสียง เปิดไอ้นี้แล้วกัน เปิดอะไรวะ เปิด YouTube สักเพลงที่ไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์ แล้วก็คือ ก็คงเป็นเพลงของผมเองแหละที่ผมเคยทำไว้ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ ดูนะครับว่ามัน มันจะคอนเน็กได้ไหม เสียงเบามากเลย เสียงขึ้นดิ อ๋อมันเบามาจากนี้ ได้ประมาณนี้ผมคงดังกว่านี้ไม่ได้เพราะกลางคืนมัน อาจจะรบกวนชาวบ้านแต่เสียงประมาณนี้แหละ
ในเกมกีฬา ที่ไหน
เสียงอุบาทมากเสียงผมเองแหละ
จะส่งใครเข้าแข่งขัน
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ก็ต้องมีการคัดตัวกันล่วงหน้า
ก็สรุปแล้วก็คือว่า เป็น อ่ะปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอย่าว่าผมโปรโมทเพลงตัวเองที่ไม่เคยดัง อ่าเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็น ลำโพงบลูทูธนะครับผมรูปทรงหน้ากาก Iron Man ใช้งานได้ดีเสียงโอเคเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวมาฟังกันอีกทีว่าทุ้มดังแค่ไหนพอดีผมอัด คลิปนี้กลางดึกดื่นมากจริงๆผมอัดตอนกลางวันไม่ได้เสียงรบกวนเยอะมาก ก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าไม่ ไม่ใช้ เอ่อ เป็นลำโพงบลูทูธโหก็เป็นที่ทับกระดาษเป็น เครื่องประดับวางก็เท่นะครับอยู่บนนี้ไม่เปิดไม่ทำงานอะไรเลยวางเฉยๆก็เท่แต่นี่เป็นลำโพงบลูทูธด้วย แล้วก็จริงๆราคาผมเจอแพงมากนะครับผมผมไล่หาจนเจอร้านที่ถูกที่สุดแล้วผมไม่รู้เขาขายราคานี้ได้ยังไงเพราะ ร้านอื่นขายแพงกว่านี้ประมาณ สองสาม เท่า ผมก็ไม่รู้เขาขายได้ยังไง หากันให้เจอแล้วนะครับว่าถ้าใครสนใจนะครับผมแฟนบอยมาเวลนะครับอยากมีไว้ในครอบครองตัวเองนะครับผม ก็ลองหาดูนะครับผมเป็นลำโพงบลูทูธที่ แก้ขัดได้ดีพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะอัดอัดมาเพิ่มเติมแล้วก็ปล่อยไว้ท้ายคลิปนี้หรือหรือไม่มีเลยก็ได้นะ เรื่องของการฟังเสียงเพิ่มเติมอาจจะมีก็ได้ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้ครับผมรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับยังไงรบกวนอ่า Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ตามครับกระดิ่งไม่ต้องกดก็ได้ครับผม กด Subscribe ให้หน่อยครับตอนตอนนี้ต้องการยอด Subscribe ก็แค่นั้นพอ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ